สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเช่นเคยค่ะ ผู้ว่ากาญจนบุรีนะคะ ก็ได้มีการชื่นชมชาวไร่อ้อย เห็นคุณค่าใบอ้อยอัดก้อนส่งขายเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ได้กล่าวชื่นชมเกษตรกรชาวไร่อ้อยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ในการรณรงค์การหยุดเผาพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นสาเหตุของฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ด้วยการนำเครื่องจักรมาอัดใบอ้อย แล้วก็นำส่งขายให้กับโรงงานเพื่อผลิตเป็นพลังงานชีวมวลนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร โดยไม่จำเป็นต้องเผา สิ่งที่สำคัญประโยชน์ก็ต้องตกอยู่กับสังคมส่วนรวม และต้องขอชื่นชมทางอำเภอที่ร่วมกันรณรงค์จนเกิดผลสำเร็จค่ะ ทั้งนี้นะคะพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะปลัดจังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงนายอำเภอนะคะ ได้รับแจ้งพบจุดความร้อนนะคะ ที่ขึ้นบริเวณสวนป่าเศรษฐกิจ อยู่ที่หมู่ 9 นะคะอำเภอพนมทวนค่ะ จึงสั่งการให้ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายมั่นคงนะคะ และก็ปลัดศูนย์ดำรงธรรม และเจ้าหน้าที่ปกครองนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบไปถึงนะคะ ไฟกำลังลุกลามไฟไหม้นะคะ เจ้าหน้าที่จึงมีการประสานไปยังอบตพนมทวน และก็อบตดอนตาเพชรนะคะ ให้ส่งเจ้าหน้าที่นำรถน้ำมาสกัดเปลวเพลิงค่ะ เนื่องจากแปลงสวนป่าเศรษฐกิจนะคะ พื้นที่กว้างทำให้การฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก เจ้าหน้าที่จึงใช้แผนเร่งทำแนวป้องกันไฟเอาไว้ไม่ให้ลุกลามไปไกลมากกว่านี้นั่นเองค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าพื้นที่มีร่องรอยการเผาในแปลงดังกล่าวจำนวน 40 ไร่นะคะ สอบถามจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทราบว่าเจ้าของคือนางมะลิค่ะ ขณะที่เกิดไฟไหม้เจ้าของไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะคะนายอำเภอพนมทวนนะคะ จึงมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.พนมทวน เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน พร้อมเรียกตัวเจ้าของสวนยูคาลิปตัสนะคะ มาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุ หากพบกระทำความผิดเองนะคะ จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ